สวัสดีครับ วันนี้อยากจะพูดเรื่องไวรัสตัวใหม่ ไมโอครอนหน่อย คือไม่พูดไม่ได้นะครับ คือซาโจ้อยากจะบอกว่าพวกเราทุกคนควรเตรียมตัวนะครับ เตรียมตัวตั้งแต่วันนี้เลย เดี๋ยวนี้เลยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ยุโรปนะครับเขาประกาศชัดเจนนะครับว่า เข้าบางประเทศน่ะอังกฤษญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเขาปิดประเทศไปแล้ว นะครับ อย่างคนไทยเราเนี่ยผมบอกว่าเราต้องตื่นตัว การตื่นตัวคือการเตรียมตัว การเตรียมตัวรับมือกับเจ้าโอไมครอนเนี่ยต้องเตรียมตัวอะไรครับ เราต้องแน่ใจเลยว่าอีกประมาณ 2-3 เดือนเนี่ยมันระบาดแน่นอน คือถ้าเราพูดอย่างนี้แล้วเราเข้าใจอย่างนี้แล้ว ผมว่าเราจะได้เตรียมตัวนะครับ ว่าตอนเนี้ยเรายังทำงานได้มีเงินได้เนี่ยถ้ามันมาแล้วรอบนี้ผมว่าหนักมากนะครับ ถ้าเราเตรียมตัวแต่วันนี้อีก 2-3 เดือนเนี่ยถ้าเราตกงานหรือรายได้มันหดลงไปเยอะๆ อย่างน้อย 1 2 3 เดือนเนี่ยเรายังมีโอกาสเตรียมตัว ผมว่าเตรียมตัวไว้ก่อนนะครับว่า การที่ไมโอครอนมันจะมาไม่มาอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าเราคิดว่ามันจะมา เหมือนเราคิดว่ามันจะเกิดเรื่องร้ายไปเนี่ย ถ้าเราเตรียมตัวเราป้องกันเนี่ยผมว่าเราจะปลอดภัยมากกว่า เตรียมตัวอะไรมาครับ เรื่องเงิน การงาน การเงิน เราอ่านวางแผนที่ว่า โดยเฉพาะการประหยัดนี่แหละครับ การประหยัดมัธยัสถ์แล้วก็เก็บเงินไว้นะเงินสดเนี่ยสำคัญมากๆเลย ถึงวันนั้นที่ไมโอครอนมาระบาดมาเนี่ย เราก็เคยเจอมาแล้วเดลต้าระบาดมามันหนักมากนะครับ เรามีบทเรียนแล้ว ร่างกายเราเหมือนกันมันไม่แข็งแรงก็ต้องสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเอง ภูมิคุ้มกันที่สำคัญที่สุดก็คือตัวเราร่างกายเรานะครับ แล้วก็เรื่องงานเรื่องเงินสำคัญไหมเราก็ต้องเตรียมตัวนะครับ ผมก็ส่วนตัวแล้วก็ห่วง อยากจะฝากว่าเราทุกคนนะครับ ควรเตรียมตัว มันจะเกิดไม่เกิดไม่รู้ แต่ผมคำนวณว่ามันอาจจะระบาดมาเนี่ย2-3 เดือนข้างหน้าเนี่ย ถ้ามันตุ้มมาเลยคือมันระบาดไวมากนะครับ ถ้าเรารู้ว่าเดลต้าน่ะมันระบาดได้ขนาดนั้นน่ะเร็วขนาดนั้น แต่นี่มันคูณ 30 เท่านะฮะ ถ้ามันมาเนี่ยผมก็เชื่อว่า ต่อให้เรารู้ว่ามันปลอดภัยขนาดไหน เรื่องเศรษฐกิจเรื่องการใช้จ่ายอะไรมันก็จะหดตัวลงนะครับ งานเราเคยมีรายได้อยู่เท่านี้มันก็จะหดลงอีกนะครับ ไม่ตกงานอาจจะตกงานก็ได้ เราต้องเตรียมตัว เตรียมตัวจริง ๆนะครับ ก็ฝากถึงโดยเฉพาะน้องๆลูกๆหลานนั่นแหละนะครับ เพื่อนๆใน Facebook ทุกคนนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับไมโอครอนมันมาแน่นอนให้คิดอย่างนี้นะครับ มันไม่มาก็ถือว่าโชคดี ให้คิดว่ามันจะเกิดนะครับ เพราะเรามีประสบการณ์แล้ว สวัสดีครับ